แล้วลำข้างไม่เหรอ
ชื่อแล้วกันชื่อแล้วกันชื่ออย่างนั้น
ครับใส่ห้างแต่อย่าเมินนะขี้ปุ่มหลามแล้วครับ
ใจนักร้อง
ไอ้หวาน
คลิปนี้แรงเลยคลิปนี้แรง
นี่แรงใจนักร้อง ซ้ายแล้วไปโยกลับมาเลย
อ๋อนึกว่าเกียร์แตกแล้ว
เดี๋ยวฟังเสียงไปก่อนนะฮะเดี๋ยวโผล่มาทางเนี้ย นุ่นมาละ ต้องลอง เปื้อนโคลนกันหน่อยครับ สำหรับคนที่ไม่ได้มาวันนี้ครับจัดไป
แต่ดูข้างนอกมันเยอะนะ ถ้าอยู่ในรถนี่เฉยๆเลยอ่ะ ผ่านนะผ่านหมอผ่านแอร์ได้
อาจารย์เล็กบอกว่าถอยมาอีกหน่อยครับจะมีฟาดไปเลย
แต่ เปิดแบบบักเก่งไง
มา
เอาแบบเต็มๆอ่ะ เครื่องหมด
โอเคครับรอบนี้
เอาสาย